ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ของคุณในสัปดาห์นี้นะจ๊ะคนวันเสาร์โอเคค่ะ สมประการรอคอย เนาะใช่ไหมคนวันเสาร์ สมประการรอคอยนะคะไพ่ราชินีเหรียญ ไพ่ราชินีเหรียญนะคะบางท่านกำลังรอข่าวเรื่องเงินนะคะอาจารย์ขออวยพรให้รับข่าวดีเรื่องเงิน นะคนวันเสาร์นะคะเห็นไพ่ใบนี้หรือท่านใดที่เกิดวันอื่นๆก็ได้นะคะเรามาเห็นไพ่ใบนี้ให้พิมพ์คำว่ารับข่าวดีเรื่องเงินหรือรับเงินทั้งสัปดาห์ นะคะให้พิมพ์คำว่ารับเงินทั้งสัปดาห์ นะคะ นะคะ ไพ่ใบต่อไปค่ะโอเคได้ไพ่ชลิออต เคล็ดลับของคนวันเสาร์สัปดาห์นี้ออกจากบ้านแล้วได้เงิน นะคะเหงื่อหยดได้เงิน <laughs> เหงื่อออกได้เงินนะ แล้วใครเราบางท่านบอกว่าอ้าวอาจารย์หนูนั่งทำงานอยู่ในบ้านแล้วเหงื่อไม่ออกจะได้ตังค์ไหม เคล็ดลับเอาอีกนิดนึงนะคะก็คือเช้าเช้าตื่นขึ้นมานะถ้าเป็นไปได้นะเช้าเช้าเดินออกกำลังกายสักหน่อยนะ นะหรือไปร้านสะดวกซื้อสักหน่อยก็บอกออกจากบ้านสักหน่อยเอาเคล็ดเอาเคล็ดเอาเคล็ดนะคะ เอาเคล็ดนะคะออกจากบ้านสักหน่อยนะให้ได้รับเงินได้รับออร่าได้รับความสุข นะคะ นะคะจะได้เงินที่คุยไว้ไหมในไพ่บอกว่ามีเกณฑ์นะ มีเกณฑ์จะได้เงินที่คุยไว้ มีไพ่ราชินีมาด้วยนี่ไพ่ราชินีขอพรแม่ นะคะวันเสาร์คนวันเสาร์ขอพรแม่เวลาติดขัดอะไรขอพรแม่ให้แม่อวยพรให้ นะคะ แม่อาจารย์เนี่ยอวยพรให้อาจารย์ทุกวันเลยเวลาจะไปไหนที ขอให้เจอแต่คนดีๆนะขอให้เงินทองโชคลาภมีรับเงินรับทองรับโชครับลาภทุกวันแม่จะอวยพรให้ทุกวันเลยนะดังนั้นท่านใดที่คุณแม่ยังอยู่นะให้แม่อวยพรให้นะคะเขาบอก ปากพระอรหันต์สำคัญมากพ่อแม่คือพระอรหันต์ประจำบ้านเรานะ นะคะอ่ะไพ่ใบต่อไปจ้ะโอ้ยไพ่ Star นะไพ่ Star นะไพ่แห่งความหวังนี่นะเป็นไพ่ที่ดีนะ นะ หนึ่งเหรียญ ได้รับเงิน อนาคตอันใกล้ระวังจะมีเรื่องไม่สบายใจมีเรื่องอึดอัดใจ นะมีเรื่องพูดไม่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกต้องนิดหนึ่งนะคนวันเสาร์ขอให้อดทน นะถ้าเจอในสภาวะแบบนี้ขอให้อดทน นะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยความอดทนของเรานี่แหละ เขาบอกว่าคนวันเสาร์เป็นคนอึดจริงป่ะอึดไหมเนี่ย อึดอดทนนะช่วงนี้ลงทุนลงแรงอะไรนะคะจะลงทุนอะไรเพิ่ม ต้องศึกษาก่อน นะถ้าทำอะไรอยู่ก็ทำตามเดิมไว้ก่อนนะคะถ้าจะลงทุนใหม่ต้องศึกษา นะต้องดูว่ามันไปได้ไหมมันจะได้กำไรไหมหรือมันจะขาดทุนนะคะหรือเราอย่าไปเห่อตามคนอื่นเขาเห็นคนอื่นก็ทำได้เลยแล้วทำแล้วเราคิดว่าเราจะได้ด้วยนะมันอาจจะไม่ใช่นะ นะคะ ตำแหน่งบ้านโอ้โหได้ไพ่9เหรียญ บ้านทำเงินนี่ บ้านทำเงิน นะคะใครทำงานอยู่กับบ้านเนี่ยได้ตังค์ทุกวันเลย นะหรือท่านใดจะใช้บ้านจดเป็นบริษัทก็ได้ นะคะนี่เห็นไพ่9เหรียญเป็นไพ่ที่ดีนะตำแหน่งบ้านด้วย นะคะมันท่านใดออนไลน์ค้าขายอยู่กับบ้านนี่ดีนะ อย่างนี้นะถ้าเราเห็นแบบนี้นะบางคนบางท่านเนี่ยอยากหารายได้เสริมอยากหาอาชีพเสริมไม่รู้จะทำอะไรเวลาก็ไม่มี นะคะวันหยุดก็แทบจะไม่มีหยุดวันอาทิตย์วันเดียวนะอาจารย์บอกว่าเงินไม่พอใช้จะทำยังไงดีนี่ไงทำงานออนไลน์อยู่กับบ้านเพิ่ม นะอย่างเช่นช่วงกลางคืน นะคะ คุณอาจจะเป็น affiliate ของอะไรก็ได้อย่างเงี้ย นะคะหรือถ้ามีเวลาก็นะเอาสินค้าของเขามาไลฟ์แล้วปักตะกร้าอย่างนี้ก็ได้ นะเดี๋ยวนี้ช่องทางการทำมาหากินนะมันเยอะไปหมดเลยอยู่ที่ว่าคุณจะขยันหรือเปล่าอยู่ที่ว่าคุณจะคว้าโอกาสตรงนั้นหรือเปล่าเนาะ อดทนค่ะใช่ <laughs> คนวันเสาร์อดทนใช่นะคะ นะฮะ โอ้โหไพ่ใบสุดท้ายได้ไพ่ The World นะคะไพ่ The World จะไปต่างประเทศ นะบางท่านนะจะเดินทางไปต่างประเทศมีโอกาสได้ไป นะคะแฟนทำงานอยู่ต่างประเทศสัปดาห์นี้ก็มีโอกาสจะกลับมานะคะหรือคุณอาจจะได้เดินทางไปหาเขา นี่ หรือถ้าดีลงานหรือติดต่องานกับต่างแดนหรือต่างประเทศเอาไว้ ปลายสัปดาห์มีโอกาสได้ข่าวดี นะคะ โอเคตำแหน่งคนรักดีนะคะตำแหน่งการเงินนะการเงิน นะคะอนาคตดีอ่ะสำหรับดวงชะตาท่านที่เกิดในวันเสาร์สัปดาห์นี้วันที่27ตุลาจนถึง2พฤศจิกามาดูเรื่องงานสัปดาห์นี้โอเค นะคนทำงาน ที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางขนส่งนะคะออนไลน์ นะคะสัปดาห์นี้ดีโดดเด่น นะคะ เดินทางปลอดภัยนะคนวันเสาร์นะสัปดาห์นี้เดินทางปลอดภัยแต่ก็อย่าประมาทแค่นั้นเองอย่าประมาทนะคะแต่ก็ปลอดภัย นะคะ คนค้าคนขายค้าขายดีโดยเฉพาะ ขายของที่เกี่ยวข้องกับของกินของใช้ของสวยของงามขนส่งซื้อมาขายไป เด่นดี นะคะหารายได้เสริมหาอาชีพเสริมทำได้ไหมทำได้ นะทำได้นะจ๊ะ ต่อไปค่ะเรื่องการเงินก่อนคนว่างงานคนว่างงานสมัครงานไว้สัปดาห์นี้มีเกณฑ์ได้งาน นะคะมีเกณฑ์ได้งาน ต่อไปค่ะเรื่องการเงินยังหมุนได้รอเงินจากใครรอข่าวเรื่องเงินจากใครทำใจไว้นิดนึง รอทำใจไว้นิดนึงนะคะทำใจไว้นิดนึงเพราะบางครั้งเนี่ยเขาสัญญาว่าจะมาให้วันนั้นวันนี้อาจจะมีการเลื่อนไป อีก 2-3 วัน ยังได้อยู่แต่ต้องอาจจะมีการเลื่อนไป นะคะ ต่อไปค่ะทำธุรกรรมทางด้านการเงินมีโอกาสสำเร็จไหมมีโอกาสสำเร็จนะคะเจรจาเรื่องเงินมีโอกาสผ่าน นะคะ ในด้านของความรักความรักสัปดาห์นี้คนมีคู่รักใคร่กันดี คุณกับคนรักมีเกณฑ์ที่จะลงทุนหรือทำธุรกรรมหรือทำกิจกรรมกิจการอะไรร่วมกันในสัปดาห์นี้มีโอกาสนะคะหรือคู่ไหนที่ลงทุนค้าขายหรือทำอะไรร่วมกันมาแล้วช่วงนี้เป็นช่วงของการ ผลิดอกออกผลมีกำไร นะคะ มีการขยับขยายนี่นะคะ นะคนโสดสัปดาห์นี้พบคนถูกใจเจอคนถูกใจ นะอาจจะเป็นคนต่างแดนก็ได้ คนที่ทำงานด้วยกันก็ได้คนที่มาติดต่อก็ได้ นะคะคนที่เคยคุยกัน นะคะที่ผ่านมาอาจจะคุยกันเหมือนเพื่อนคุณอาจจะมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น นะคะหรือบางคู่คุยกันมาสักระยะหนึ่งตกลงจะเป็นแฟนกันตกลงจะใช้ชีวิตร่วมกันตกลงจะประกาศให้เขารู้ว่าฉันกับเธอกำลังคบกันอยู่นะ นะคะ ขอความช่วยเหลือเรื่องเงินกันทองทองกับใครได้ไหมได้ค่ะนะคุณธนิกานะมีผู้ชายคนหนึ่ง อาจจะเป็นหัวหน้างานหรืออาจจะเป็นคุณพ่อหรืออาจจะเป็นคุณอาคุณลุง นะคะหรือคนที่เคยช่วยเราที่เป็นผู้ชายมีโอกาสช่วยเหลือคุณค่ะนะคะคุณธนิกาได้ค่ะมีโอกาสนะ ขอความช่วยเหลือเรื่องเงินได้ไหมคะได้ค่ะนะคะขอให้คุณมีความกล้าในการพูดนะคะ ต่อไปค่ะในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพระวังเกี่ยวกับสายตานะคนวันเสาร์นะสายตาตาเจ็บตาอักเสบนะคะตาไม่สู้แสงนะตาคำว่าตาไม่สู้แสงอย่างเช่นบางท่านทำงานกลางแดดกลางแจ้ง นะคะต้องพกแว่นกรองแสงนะบางท่านทำงานกับคอมพิวเตอร์ทำงานกับโทรศัพท์นะก็ต้องใช้แว่นกรองแสงนะกรองแสง UV นี่แหละ นะกรองแสง UV นะคะ นะมันจะเจ็บตาแสบตาอะไรประมาณนั้นนะคะ โอเคเกี่ยวกับสายตานะที่ต้องระวังนะอีกจุดหนึ่งก็คือข้อมือ นะเจ็บข้อมือปวดข้อมือ นะเนื่องจากว่า พิมพ์โทรศัพท์พิมพ์งาน นะคะจิ้มโทรศัพท์หรือประมาณนี้เจ็บมือตะคริวนิ้วล็อกอะไรประมาณนั้นนะคะช่วงนี้หรือปวดขา นะปวดขา เจ็บฝ่าเท้าอะไรประมาณนั้นนะคนวันเสาร์นะแต่โดยรวมสุขภาพแข็งแรงนะคนวันเสาร์ นะโดยรวมสุขภาพแข็งแรงนะคะอ่ะต่อไปค่ะในเรื่องของ วันดี วันดีของคนวันเสาร์ถ้าเป็นติดต่อเรื่องงานนะถ้าติดต่อเรื่องงานนะจะวันดีของคุณก็จะมีวันที่27เนาะ วันที่27ดีนะเรื่องงานนะเดินทางก็ปลอดภัยนะ ต่อไปค่ะวันดีเรื่องการติดต่อเรื่องเงินเงินทองทองและวันโชคดีของคุณนะก็จะมีวันที่เยอะเลยนะคนวันเสาร์เนี่ย28 30 31นะ28 30 31แล้วก็วันที่2นะเป็นวันดีของคุณเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องความโชคดีส่วนการเสริมดวงของคนวันเสาร์ได้ไพ่ The World นี่นะคะกับไพ่กงล้อ นะคะ ได้ไพ่ The World และไพ่กงล้อ ถ้าดูจากไพ่ตรงนี้แล้วนะคนวันเสาร์มีโชคเอาพูดตรงๆสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่โชคดีของคนวันเสาร์ นะคะเสริมดวงให้ทำบุญกับมูลนิธิแม่และเด็ก หรือทำดีกับแม่ขอพรแม่โอนเงินให้แม่เป็นการเอาเคล็ด หรือจะร่วมบุญซื้อที่ดิน ให้กับสาธารณประโยชน์ สาธารณประโยชน์นะอย่างเช่น ถ้ามีการร่วมบุญสร้างโรงพยาบาล ร่วมบุญสร้างอนามัย เนี่ยร่วมบุญสร้างห้องน้ำวัดอย่างเงี้ยให้เราร่วมบุญไปเป็นการเสริมดวงคุณ สีเสริมดวงให้ใช้ตามนี้เลยมีสีเขียว สีม่วง นะคะสีเขียวสีม่วงสีแดงสีเหลืองเป็นสีเสริมดวงของคุณวันเสาร์ในสัปดาห์นี้ ส่วนเลขเอาสื่อก่อนสื่อของคนวันเสาร์1มาจากคนท้อง2มาจากเลขที่บ้าน เลขที่บ้านหลายคนถามอาจารย์เลยเลขบ้านหลังไหนเอาบ้านที่คุณนอนอยู่เป็นประจำนะคะบ้านที่คุณนอนอยู่เป็นประจำ นะคะเป็นสื่อให้กับคนวันเสาร์ ส่วนเลขหน้าไพ่ เลขหน้าไพ่คนวันเสาร์ประจำสัปดาห์นี้คือ21075นะคะ21075เป็นเลขหน้าไพ่คนวันเสาร์สัปดาห์นี้โชคดีทุกๆคนค่ะ